Oh, she looking straight from the city. Oh man.
สวัสดีครับผมประมุขพมารรักในหลวงกลับมาอีกแล้วนะครับนี่มารีวิวของไล่นกอีกแล้วนะคราวที่แล้วเราซื้อปืนแก๊ปไปใช่ไหมปืนที่เป็นไม้ขีดไฟยิงปังๆคลิปที่แล้วใช้งานได้นะใช้งานได้แต่คราวนี้ด้วยความเลอะเทอะของกูเองผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหี้ยมันก็ยิงมันก็ใช้ดีอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมีปัญหาหรอกแต่ไหนๆเราก็ต้องออกไปยิงนกก็ใช่ไหมเราจะออกกำลังกายไปด้วยเห็นแน่ คือมีเรื่องที่จะเสียตังค์แล้วมีวิธีการไล่นกที่มีประสิทธิภาพแบบอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ยกูจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการไล่นกอยู่แล้วฉะนั้นผมก็เลยศึกษาไปปรากฏเป็นคนแนะนำนะฮะในโพสต์ล่าสุดนั่นแหละว่าพี่ไหนๆพี่ก็มีปืนแก๊ปแล้วพี่ลองฟาดแส้ดูสิเสียงมันดังนะเฮ้ยแส้คือที่กูแส้ไปเคี่ยนนกนี้ไอ้เหี้ยมันบอกว่าเสียงเพี้ยของมันอ่ะเหมือนเราสะบัดผ้าอารมณ์ประมาณนี้แหละฮะเหมือนเราแบบเคยเล่นเด็กๆมาอย่างเงี้ยสะบัดเนี้ย อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยแรงเหวี่ยงของปลายแส้มันดังเพี้ยเลยตกใจ เฮ้ยรู้อย่างนั้นปั๊บไปศึกษาเฮ้ยมันก็มีหัวเสียงมันดังจริงๆนะผมก็เลยต่อยไปแล้วครับผมแส้นั่นเองนะฮะแทมแทมนะเอาละแส้ตัวนี้นะครับยาว3 เมตรนะครับเพราะผมสูง180 กว่านะครับอันนี้ผมไม่ได้ถามคนทำนะครับเท่าที่เห็นก็จะทำจากเชือกไนล่อนคือเรียกว่าถักมาดีนะมีการได้ระดับนะตรงนี้ห่วงก่อนเนี่ยก็คือเอาไว้ใส่กันหลุดจากข้อมืออย่างนี้นะครับนะแต่จริงๆก็เวลาเราฟาดแส้กันแล้วก็ถ้าผมลองแล้วครับเหงื่อออกเลยแบบเพิ่งถ่ายคลิป intro เมื่อกี้แหละนะจับงี้ก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดกลัวมันหลุดมาก็จับงี้ก็ได้เดี๋ยวออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการฟาดแส้เลยนะครับนี่คือครั้งแรกของผมเหมือนกันฉะนั้นปั๊บอย่ามาหวังความเชี่ยวชาญจากกูแต่หลังจากที่ลองเล่นๆไปประมาณวันหนึ่งเหงื่อมันออกดีเนาะเหนื่อยเหมือนกันแขนเขินเนี่ยเก่งเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งสำหรับคนที่หาวิธีการออกกำลังกายที่ เป็นสันทนาการอย่างหนึ่งนะเล่นไปเล่นมารู้สึกว่ามันก็ไม่ยากนี่หว่าจริงๆนะหลายคนอาจรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มัน ดูยากเหมือนกันนะ เชื่อกูเล่นไปแค่วันเดียวไม่ถึงวันหรอกเอาจริงๆเล่นไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงด้วยประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมก็อย่างในคลิป intro นั่นแหละเดี๋ยวผมคิดขึ้นคลิปให้ดูเต็มๆท้ายๆคลิปแล้วกันนะฮะว่าผมฟาดไปถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยก็ดูดีเหมือนกันนะมาดูคงไม่ได้มีรีวิวอะไรมากหรอกแต่พยายามพูดให้มากที่สุดถึงรายละเอียดก็ทำจากเชือกไนล่อนอย่างนี้นะครับถ้าผิดขออภัยนะครับแต่ผมดูแล้วนะไม่ใช่เชือกพาราคอตแน่ๆ <laughs> แพงจัดนะไล่ระดับนะครับอันนี้จะมี2ส่วนนะก็คืออันนี้จะหนาสุดคือตัวที่เราจับใช่ไหมแล้วก็ไล่ๆมาค่อยๆเล็กลงมาค่อยๆเล็กลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นชัดๆก็คือตรงเนี้ยช่วงปลายแส้เสียงเนี่ยมันจะดังจากในส่วนของหางแส้ตรงนี้เลยครับดังเพี้ยเพี้ยเพี้ยตัวเนี้ยจุดปะทะของแรงลมเนี่ยไอ้ขุยๆอย่างเงี้ยเพี้ยตัวเนี้ยมันจะทำให้เกิดเสียงออกมาฉะนั้นปั๊บเราฟาดเป็นจะเพี้ยเพี้ยเพี้ยอันเกิดจากแรงสะบัดเราฟาดสะบัดอย่างเงี้ยโดยใช้ข้อมือในการเหวี่ยงโดยใช้การหมุนเชือก คือการสะสมพลังงานแล้วก็เหวี่ยงไปแล้วก็ชักกลับเพี้ย เหวี่ยงไปเฉยๆไม่ได้ไม่มีเสียงนะต้องชักกลับด้วยมันจะได้แรงจากตัวนี้แหละฉะนั้นปั๊บใครที่ สนใจการฟาดแส้ก็ติดต่อกันในส่วนของช่องทางนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือไม่ได้ค่าโฆษณาอีกแล้วนะเพราะแต่ว่าส่วนตัวผมซื้อกับในส่วนของช่องนี้นะฮะแล้วแอดมินตอบดีครับนะฮะ มีการให้ข้อมูลที่สำคัญก็คือขำด้วยนะผมชอบคนขำๆนะทักเขาได้เลยผมไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะครับแต่เห็นว่าช่วยกันช่วงนี้โควิดระบาดนะอะไรที่เราพอช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันไปนะครับก็รีวิวเนี่ยด้วยความสั้นมากๆเพราะไม่รู้จะรีวิวอะไรแต่ว่าที่แน่เลยคือผมจะไปฝึกแส้ก่อนจะไปฝึกก่อนให้มันช่ำชองพอเก่งเมื่อไหร่ปั๊บเดี๋ยวอาจจะมาถ่ายให้ดูแบบเต็ม steam อีกทีหนึ่งยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะครับสงกรานต์นะฮะก็ปีใหม่ไทยขอให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาตามที่ท่านสมประสงค์สวัสดีครับผม